อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับก๊อตในรายการ Darkman Gamer นะครับมาวันนี้ ก็นี่ก็ช่องของผมนะครับเดี๋ยวเป็นช่องอีกแล้วนะ ช่องของเพื่อนนะครับอันนี้ก็คลิปผมที่ลงไปนะครับแต่ตอนนี้ที่ตอนไม่สบายนะ เดี๋ยวเอาลงเฟซ ออกไป ลงเฟซ <coughs> โพสต์ไปเลยโอเค เพลงหน้าเว็บนะครับนี่ โอเคไปไปไปเราไปฟังเอ้ย แล้วเรามาดูกันวิธีการปั๊มนะครับ ปั้มเวลใน BooMz สองนะครับ ปึ๊บ อย่างแรกครับเปิดสองตัวขึ้นมาเดี๋ยว สองหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็สว่างใหม่ อ่าฮะอืมเข้าไปใน แข่งขันนะครับ นี้ก็โหดสุดแล้วมั้งนะครับน้องการอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กด กดไอ้ดาวดูดูตรงชื่อตรงนี้ครับ ดูงั้น อาจจะแหลกอ่ะ โอ้โอ้แหลก โอเค นั่นนี่ไงกดตรงนี้แล้วก็ เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่สิ โอเคแล้วก็กดท้าทายนะครับกดตรงชื่อผมแล้วก็กดท้าทายแล้วก็ นี่มากดยืนยัน ปิดห้องทั้งหมดนะครับเพื่อต้องการปั๊มนะสกิลก็คือความมืด ก็คือตัวผม ใส่ของนะครับเอาน้ำแข็งไว้หมด นี่ก็เอาน้ำแข็ง ทำการเลือกด่านแล้ว <coughs> แล้วก็เลือกอันนี้ให้มีน้อยๆนะครับ อย่างอันนี้ ยืนยันไป พร้อม ลุย กลับมาทำให้ดูรอบหนึ่งแล้วก็ทำการแข่งขัน เพื่อน นี่เนี่ย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้นะ นี่ นะครับ ปรับ โอเค พลาดไป สลับไปอย่างนี้ อืม เอ้าผิดกดผิด ผิด โอเค เรามาดูกัน อ๋อก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ